มาค่ะน้องๆ เราก็มาสู่บทที่ห้ากันแล้วนะคะ เป็นบทที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวันของชาติไทย วันของศาสนา ประเพณีวัฒนธรรม และการเมืองการปกครองค่ะ พี่ฟ้าได้รวบรวมวันสำคัญของประเทศไทยที่น้องๆนะคะ ควรที่จะพอรู้เนาะ ต้องบอกว่าใน part นี้ข้อสอบก็ออกไม่เยอะค่ะ แต่ถ้าออกมาแล้วนะคะก็ถ้ารู้ก็คือได้คะแนนเลย ถ้าไม่รู้ก็จะอดได้คะแนนไปนะคะ เพื่อไม่ให้เราพลาดคะแนนแบบง่ายๆไปเนาะ พี่ฟ้าก็เลยรวบวันสำคัญค่ะ ของในแต่ละเดือนของเราว่าทั้งสิบสองเดือนมีวันสำคัญอะไรกันบ้างนะคะ โดยพี่ฟ้านะคะ ก็ได้ทำวันหยุดราชการมาให้น้องๆเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะว่าถ้ามีเครื่องหมายบวกนี้นั่นคือวันอะไรคะ วันหยุดราชการนะคะ แต่หลักๆที่น้องควรที่จะพอดูพอให้เห็นพอให้รู้นะคะ ก็คือวันที่นี้ของเดือนนี้ได้แก่วันอะไรนะคะ ซึ่งเรามาดูแบบคร่าวๆกันนะคะ พี่ฟ้าก็จะพาไปแบบอะไรคะ พาไปแบบแบบคร่าวๆเนาะว่าอย่างเช่นค่ะ มกราคมนะคะ วันที่หนึ่งเนี่ยก็คือวันปีใหม่เลยเนาะ วันที่สองของเดือนคือวันเด็กแห่งชาติ วันที่สี่คือวันทหารม้า วันที่สิบสามค่ะ วันการบินค่ะ วันที่สิบหกวันครู อันนี้คงไม่มีใครไม่รู้นะคะ แล้วก็มีวันโคนมแห่งชาติเข้าไปด้วย สิบแปดค่ะ วันเกี่ยวกับกองทัพไทย วันยุทธหัตถี และ ยี่สิบห้า คือวันเกี่ยวกับกษัตริย์ค่ะ นั่นคือวันพระนเรศวรนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ลองมาดูในเดือนกุมภากันค่ะ วันที่สองกุมภาคือวันเกษตร วันนักประดิษฐ์ วันที่สามค่ะ เกี่ยวกับวันทหารผ่านศึกนะคะ จะมีการขายดอกไม้เนาะ ในวันทหารผ่านศึกใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ วันที่สิบนะคะ วันอาสาอาสารักษาดินแดนนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ ต่อมา ยี่สิบสี่ กุมภาค่ะ คือวันศิลปิน คือวันศิลปินแห่งชาตินะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้า เป็นวันวิทยุกระจายเสียงค่ะ ยี่สิบหก นะคะ วันสหกรณ์แห่งชาติ แล้วก็วัน อ่า วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม วันนี้เดี๋ยวพี่ฟ้าจะไปพูดในส่วนของภาพรวมวันสำคัญทางศาสนาให้อีกทีนึงค่ะ ถัดมาค่ะ ในเดือนมิมีนาคมนะคะ วันที่ห้าค่ะ ห้า มีนาคือวันนักข่าว วันที่สิบสาม มีนาคือวันช้างไทย วันที่ยี่สิบค่ะ คือวันอาสาสมัครสาธารณสุขค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นวันระลึกถึงกองอากาศไทยนะคะ สามสิบเอ็ดค่ะ เป็นวันที่ระลึกถึงรัชกาลที่สี่ค่ะ ถัดมาค่ะ เรามาดูในเดือนเมษายนกันค่ะ วันที่หนึ่งเป็นวันออมสิน วันข้าราชการพลเรือนนะคะ ใครที่จะสอบข้าราชการพลเรือนนะคะ ก็ดูวันที่หนึ่งไว้หน่อยนะคะ วันที่สองค่ะ ก็คือวันอนุรักษ์มรดกไทยค่ะ มีหลายวันมากเลยค่ะ วันเด็กเอ่ย วันรักการอ่านนะคะ มีวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็โฟกัสวันที่สองเมษายนนิดหนึ่งนะคะ วันที่หกค่ะ คือวันที่ระลึก ถึงพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ค่ะ แล้วก็วันที่เก้าคือวันกองทัพอากาศไทยนะคะ ต่อมาค่ะคือเดือนเมษาค่ะ ยังมีต่อค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวข้องกับตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เนี่ย เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดนิดนึงเนาะ วันที่ สิบสามถึงสิบห้า นะคะ คือวันสงกรานต์ โดยวันที่ สิบสาม นะคะ จะเป็นเกี่ยวข้องกับวันผู้สูงอายุนะคะ สิบสี่ จะเป็นวันครอบครัว แล้วก็ สิบห้า นะคะ จะมีวันเถลิงศก วันสุวัฒนานะคะ สิบหก วันนักกีฬายอดเยี่ยม ยี่สิบสี่ วัน วันเทศบาลนะคะ และ สามสิบ เมษาค่ะ คือวันคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ ถัดมาเรามาดูในเดือนพฤษภาคมค่ะ มีวันอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เริ่มจากวันที่หนึ่งค่ะ วันแรงงานแห่งชาติค่ะ ใครที่เป็นแรงงานก็จะได้หยุดนะคะ วันที่สี่ค่ะ วันฉัตรมงคลนะคะ แล้วก็วันข้างขึ้นเดือนหกนะคะ อันนี้จะให้เป็นวันพืชมงคลค่ะ อันนี้พี่ฟ้านะคะ ขอไปสรุปทีเดียวเลยนะคะ แล้วถัดมาค่ะ วันสิบห้าค่ำเดือนหก ตรงนี้จะมีวันต้นไม้มาด้วยนะคะ ค่ะ ถัดมาคือวันสำคัญในเดือนมิถุนายนนะคะ ในวันที่สามค่ะ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระราชินีพระบรมราชินีนะคะ ยี่สิบสี่ ค่ะ คือวันปฏิวัติสยามนะคะ สยามเคยมีปฏิวัติในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศอะไรคะ พศสองสี่เจ็ด ห้า นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ยี่สิบหก วันสุนทรภู่ วันต่อต้านยาเสพติดนะคะ แล้วก็ถัดมาในเดือนกรกฎาคมค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเริ่มจากวันที่หนึ่งค่ะ วันสถาปนาลูกเสือ ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ พระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็ ยี่สิบเก้า ค่ะ คือวันภาษาไทยแห่งชาติค่ะ จากนั้นค่ะ เราขอ ครูฟ้าขอข้ามมาที่เดือนสิงหาคมกันค่ะ วันที่หนึ่งค่ะ วันสตรีไทย วันที่สี่ วันสื่อสาร วันที่สิบ วันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ สิบ สิงหา แล้ววันที่สิบสองนะคะ ให้เป็นวันแม่แห่งชาติไทยนะคะ สิบหก สิงหาค่ะ วันสันติภาพไทย สิบแปด สิงหา วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ ถัดมาในเดือน กันยายนนะคะ วันที่หนึ่งกันยาค่ะ คือวันสืบนาคเสถียร วันที่หกค่ะ คือวันทรงดนตรี วันที่แปดค่ะ คือวันศึกษานอกโรงเรียน วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบนะคะ จะเป็นวันเยาวชนกับวันอนุรักษ์รักษาคุ้มครองนะคะ ยี่สิบเอ็ดค่ะ วันประมง ยี่สิบสี่ วันมหิดลนะคะ แล้วก็ในเดือนตุลาคมค่ะ พี่ฟ้านะคะ ก็จะชวนมาดูแบบไวๆนะคะ วันที่เก้าค่ะ วันสถาปนาวันสื่อสารค่ะ วันไปรษณีย์โลก แล้วก็วันที่สิบสามค่ะ ในเดือนตุลานะคะ คือวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่เก้าค่ะ แล้วก็ยังเป็นวันตำรวจด้วยนะ โฟกัสตรงนี้นะคะ วันตำรวจนะคะ วันที่สิบสี่ตุลาค่ะ คือวันประชาธิปไตยนะคะ น่าสนใจนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ วันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ วันพยาบาล วัน วันทันตสาธารณสุขนะคะ แล้วก็วันรักต้นไม้ค่ะ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ คงไม่มีใครไม่ทราบนะคะ คือวันปิยมหาราชค่ะ สามสิบเอ็ด ค่ะ คือวันออมแห่งชาติค่ะ ถัดมาดูในเดือนพฤศจิกายนกันค่ะ ในเสาร์ที่สองของเดือนนั้นนะคะ จะเป็นวันคนพิการค่ะ วันที่สิบสี่ พฤศจิกาจะเป็นวันบิดาแห่งฝนหลวง ยี่สิบห้า พฤศจิกาจะเป็นวันระลึกถึงสมเด็จพระมหาธิราชธิราชเจ้านะจ๊ะ แล้วก็วัน ปฐมศึกษาแห่งชาติค่ะ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาคือวันสาธารณสุขค่ะ และในเดือนธันวาคมค่ะ เราจะมาดูกันตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาค่ะ คือวันดำรงราชานุภาพค่ะ วันนี้น่าสนใจนะคะ วันที่สี่ค่ะ สี่ธันวาคือวันสิ่งแวดล้อมไทย ห้าธันวาวันชาติ แล้วก็วันพ่อแห่งชาติ แปดธันวาค่ะ วันนักศึกษาวิชาทหาร สิบธันวาคือวันรัฐธรรมนูญค่ะ น่าสนใจ สิบหกธันวาวันกีฬาแห่งชาติ ยี่สิบหกธันวาวันคุ้มครองสัตว์ป่า ยี่สิบแปดค่ะ คือวันระลึกถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหา และวันสุดท้ายค่ะ ก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคมหรือวันสิ้นปีนะคะ ต้องบอกว่าวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะคะ ไม่ใช่วันปีใหม่ไทยนะคะ แต่วันเป็นแต่เป็นวันปีใหม่ของสากลทั่วโลกใช่ไหมคะ แล้วน้องๆคะ วันปีใหม่ไทยคือเดือนอะไรนะ เดือนเมษายนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ พี่ฟ้าจะพาน้องๆมาดูวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ควรจดจำนะคะว่าในวันสำคัญนั้นๆนะคะ เรียกว่าอะไรบ้าง แล้วก็เกิดขึ้นเกิดเดือนอะไรนะคะ มีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญบ้างค่ะ เรามาเริ่มจากวันแรกกันค่ะ นั่นคือวันมาฆบูชาค่ะ วันมาฆบูชานะคะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาตค่ะ ทำไมถึงเรียกจาตุรงค์ เพราะเกิดเหตุการณ์ทั้งหมด สี่อย่างด้วยกันค่ะ เกิดเหตุการณ์สี่อย่างนะคะ หรือเรียกวันนี้ว่าวันพระธรรมค่ะ เหตุการณ์นั้นเกิดเมื่อ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามค่ะ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะ มีเหตุการณ์ที่สำคัญอย่างมากเลยค่ะ คือหนึ่งค่ะ เป็นวันเดือนมาฆะ สองค่ะ มีพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ซึ่งพระสงฆ์เหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ค่ะ แล้วพระสงฆ์ล้วนบวชกับพระพุทธเจ้าเราเรียกว่าเอหิ เอหิภิกขุอุปสัมปทาค่ะ มาค่ะ ถัดมาค่ะ วันวิสาขบูชาค่ะ คือวันสิบห้าค่ำเดือนหกนะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้านะคะ ทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานค่ะ ถัดมาค่ะ คือวันอาสาฬหบูชาค่ะ เกิดขึ้นเมื่อสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะ มีเหตุการณ์ที่สำคัญค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่พระพุทธเจ้าค่ะ ทรงประกาศศาสนาเป็นครั้งแรกเลย มีการแสดงปฐมเทศนานะคะ เรียกว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรค่ะ ซึ่งใจความสำคัญค่ะ ก็คืออริยสัจสี่นั่นเองค่ะ เป็นหลักธรรมที่เราเรียนมาแล้วนะคะ เป็นหลักธรรมที่มีความสำคัญอย่างมากคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เพื่อโปรดปัญจวัคคีย์มีกี่คนคะ มีห้าคนนั่นเองค่ะ แล้วก็สองค่ะ เป็นวันที่พระเกิดพระสงฆ์สาวกเกิดขึ้นนะคะ ในพระพุทธศาสนาครั้งแรกเลย ชื่อว่าพระ โกณทัญญะหรืออัญญาโกณทัญญะนั่นเองค่ะสามนะคะ เป็นวันที่พระรัตนตรัยเกิดขึ้นสมบูรณ์ คือมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะคะ ถัดมาค่ะ คือวันอัฐมีบูชาค่ะ วันอัฐมีบูชาขึ้นชื่อว่าอัฏฐะนะคะ คือแรมแปดค่ำเดือนหกนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับวันหลังจากที่พระพุทธเจ้าค่ะ ทรงปรินิพพานนะคะ ไปได้แล้วเจ็ดวันค่ะ ก็มีการถวายพระเพลิงพระบรมสรีระของพระพุทธเจ้านะคะ หรือเผาศพนั่นเองค่ะ เป็นวัน เป็นวันเผานะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ คือวันเข้าพรรษาค่ะ คือแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดนะคะ พระพุทธเจ้าค่ะ ก็ทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ค่ะ มีการจำพรรษาอยู่ที่วัดค่ะ เนื่องจากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ ทุกคนทราบไหม วันเข้าพรรษาเกิดขึ้นจากว่า เกิดเนื่องจากว่าอะไรคะ ก็คือมีพระหมู่หนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าภัททวัคคีค่ะ จาริกนะคะ ไปเหยียบนาข้าวของราษฎรนะคะ เมื่อเขาไปทำการตักบาตรธุดงค์นะคะ ก็เหยียบสัตว์เล็กสัตว์น้อยตายในฤดูฝนค่ะ พระพุทธเจ้าค่ะ ก็เลยอนุญาตให้ในช่วงนั้นนะคะ ก็ให้พัก ก็คือไม่ให้อยู่กับที่วัดนะคะ ในช่วงหนึ่งไม่ให้ไปพักค้างที่อื่นเป็นเวลาสามเดือนด้วยกันค่ะ ถัดมาค่ะ เมื่อมีเข้าพรรษาแล้วต้องมีออกพรรษาค่ะ การออกพรรษานะคะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันมหาปวารณาค่ะ จำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันมหาปวารณาค่ะ เกิดขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ค่ะ เป็นวันที่อะไร หนึ่งค่ะ พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ค่ะ ไปจำค้างแรมที่อื่นได้แล้ว เพราะว่าเลยเทศกาลไปแล้วค่ะ เลยเทศกาลฤดูฝนไปแล้วนะคะ สองค่ะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ หลังจากทรงจำพรรษาที่นั่นนะคะ ท่านไปจำที่ชั้นดาวดึงส์ที่สวรรค์เลยนะ เพื่อแสดงธรรมนะคะ แกเขาเนี่ยก็หลังจากทรงอยู่บนสวรรค์และก็ทรงจำพรรษามาแล้วก็เพื่อแสดงธรรมแก่พุทธมารดานะคะ ตลอดสามเดือนก็ว่าได้ค่ะ และถัดมาค่ะคือวันธรรมสวนะค่ะ หรือวันพระนะคะ วันธรรมสวนะหรือวันพระ วันพระเนี่ยก็จะมีเลขแปดกับเลขสิบห้าค่ะ แล้วก็อาจจะมีเลขสิบสี่โผล่เข้ามานะคะ มีอะไรบ้างก็จะมีขึ้นเห็นไหมขึ้น มีแรมแปดค่ำกับขึ้นแปดค่ำกับแรมแปดค่ำ แล้วก็จะมีเลขสิบห้าค่ะ คือขึ้นสิบห้าค่ำกับแรมสิบห้าค่ำ ฉะนั้นเราก็จะมีเลขแปดกับเลขสิบห้า แล้วก็จะมีทั้งขึ้น แล้วก็จะมีทั้งเป็นแรมนะคะ ถูกไหมคะ มีขึ้นแปดค่ำ แรมแปดค่ำ แล้วก็อะไรคะ ขึ้นสิบห้าค่ำกับแรมสิบห้าค่ำ แล้วก็อาจจะมีติ่งของสิบสี่ค่ำเข้ามาด้วยค่ะ เป็นวันอะไรคะ เป็นวันที่มาประชุมถือศีลฟังธรรมในพระพุทธศาสนา เราก็เลยให้วันนี้เป็นวันพระนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้ก็เป็นตารางนะคะ เป็นตารางที่พี่ฟ้าระบุไว้ว่าเพิ่มเติมนะคะ ตารางนี้พี่ฟ้าจะชวนน้องๆค่ะ มาทำบันทึกเก็บข้อมูล เก็บสิ่งที่ตัวเองอ่านเพิ่มเติมมานะคะ ว่าในเวลาที่เราไปเห็นวันสำคัญอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากสิ่งที่พี่ฟ้าหามา หรือไปทำข้อสอบแล้วเห็นมานะคะ น้องๆสามารถมาบันทึกได้เพิ่มเติมเลยนะคะ พี่ฟ้าจะอธิบายตารางนี้คร่าวๆนะคะ วันสำคัญ ถ้าวันสำคัญนั้นเกี่ยวกับวันทางศาสนานะคะ แล้วเราอยากบันทึกวันนั้นเพิ่มเติม เช่น วันเทโลหนะ ก็เราก็ระบุไปเลยค่ะว่าอยู่ในเดือนใดวันที่เท่าไหร่นะคะ น้องๆสามารถบันทึกได้เพิ่มเติมเลยนะคะ แล้วก็มีหัวข้อชาติไทยประเพณีวัฒนธรรมการเมืองการปกครอง แล้วก็ในเดือนนะคะ เราก็จะระบุตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงเดือนธันวาเลยค่ะ และนี่ก็คือบทที่ห้าไม่ยากอย่างที่น้องๆคิดนะคะ ผ่านหูผ่านตาซึมซับวันละนิดวันละหน่อยนะคะ เจอข้อสอบทำได้แน่นอนค่ะ มาค่ะน้องๆ สำหรับตัวอย่างข้อสอบจริงกันใน part ของวันสำคัญนะคะ มาดูกันค่ะน้องๆว่าจะยากแบบที่คิดหรือเปล่านะคะ ข้อแรกค่ะ ปีใหม่ของไทยตรงกับเดือนอะไรคะ กอไก่มกราคม ขอไข่มีนาคม คอควายเมษายน และงองูพฤษภาคมค่ะ คำตอบคืออะไรเลยคะ คำตอบคือข้อคอควายค่ะ เมษายนนะคะ คือวันปีใหม่ของไทยค่ะ ถัดมาค่ะ วันที่สองค่ะ วันใดในพุทธศาสนานะคะ มีความสำคัญกับวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานค่ะ วันอะไรคะ มีมาฆบูชา เข้าพรรษา วิสาขบูชา และออกพรรษาค่ะ คำตอบคืออะไรคะ คือข้อคอควายค่ะ วันวิสาขบูชานะคะ เกิดเหตุการณ์สามอย่างพร้อมพร้อมๆกันนะคะ ก็คือไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะคะ ก็เกิดในช่วง สิบห้า ค่ำเดือนอะไรคะ เดือนหกค่ะ เนาะ นี่ก็คือสองตัวอย่างข้อสอบค่ะ ยากไม่ยากคะ ไม่ยากนะคะ ถ้าไม่ยากเราไปลุยทำข้อสอบจริงกันเลยค่ะ